นักร้องคนต่อไปครับ
เคยมาเวทีเราค่ะในซีซั่นเด็กนั่นเองนะคะ แต่ว่าพลาดไปค่ะ รอบนี้เนี่ยเขากลับมาด้วยประสบการณ์ที่แน่นกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวรินทร์ศรีบุญมานะคะ ชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะ ส่วนตัวชอบร้องเพลงร็อกแต่ว่าเสียงไม่ได้ <laughs> ตู่เป็นคนเสียงหวานนะคะ หรือเปล่าคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตั้งแต่เด็กเลยก็คือ อยากเป็นนักร้องยืนหยัดมาก <laughs> ตั้งแต่ป.3 ยิ่งถ้าเกิดเราร้องเพลงแล้วคนชอบ เราจะยิ่งรู้สึกดีมาก เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรา entertain คนดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ กดไฟให้ด้วยนะคะ ก็คือจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็เห็นใจหนูเถอะค่ะ หนูมาแก้ตัวครั้งที่สองแล้วนะคะ ให้หนูเข้าเถอะค่ะ
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจ ทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมาเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างในไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอเก็บไว้ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไปเหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป เพียงต้องการอยากเอ่ยคำลากับเธอสักวินาที พอให้ฉันได้มองแววตาสุดท้ายของเธอคนดี ยอมทั้งนั้นแค่เเพียงให้ฉัน ได้กอดเธอเอาไว้ตรงนี้จะย้ำเตือนกับเธอว่ารักเธอจนนาทีสุดท้าย เสียงหัวใจ ร่ำร้องเท่าไรเธอก็ไม่มีวันหวนคืน มีเพียงฉัน ที่บอบช้ำ กับใจ ที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อรักแค่เธอ ตลอดไป แด่เธอที่รัก
สี่เสียงนะคะ ผ่านเข้ารอบค่ะ
น้องตู่มากี่ปีแล้วคะ
มาเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ
2 ปีที่แล้วพี่ก่อนเลยพี่ก๊อฟ
ครับ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรักและไม่รักในเวลาเดียวกันคือ ผมชอบตอนอารมณ์ที่น้องร้องมัน เค้นเหมือนจะร้องไห้ตอนท้ายๆอะครับ มันคือการดัด อารมณ์อะไรสักอย่างเพื่อให้เสียงมันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
รู้สึกเหมือนพี่ก๊อฟเหมือนกับคือตู่มาถูกทางแล้วแต่ว่าตีบทไม่แตกเพราะ ในเพลงที่ตู่ร้องเมื่อกี้ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมา
เด็กอะครับ
แล้วตู่ปั้นเรื่องไม่ได้เหมือนที่พี่อินบอกว่าไม่ว่าเนื้อเพลงนั้น จะตรงกับชีวิตเราหรือไม่เราต้องถ่ายทอดให้ได้ถามว่าพี่อินชอบไหมชอบที่หนูถ่ายทอดและแสดง ในการร้องเพลงได้ขนาดนี้แต่ว่าเดี๋ยวประสบการณ์มันจะสอนให้หนูตีบทแตกกระจุยกระจุยไปเรื่อยๆเองค่ะ
พี่ป้ายเลยครับ
เสียงมันมาแล้วล่ะ แต่มันยังไม่มีความจริงใจอ่ะ มันยังขาดตรงนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าเรามีประสบการณ์เหมือนที่พี่อินบอกมันจะอินได้มากขึ้น แต่ตอนนี้พี่ว่าทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วล่ะ
ขอบคุณครับพี่อีฟสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ
องค์ประกอบมันได้หมดแล้วครับพี่ผมว่านะครับ องค์ประกอบทุกอย่าง พอองค์ประกอบมันครบแล้วส่วนที่เหลือก็แค่เติมหนูเอาความจริง เติมเข้าไปอีกนิดนึง
เอาละครับนะครับแล้วผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องตู่ครับ
อย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งคิดถึงเธอ
ขนลุก
รอคอย
ขนลุกค่ะ
น้องทำให้พี่รู้สึกว่าพี่มาเป็นนักร้องอาชีพได้ยังไงอะ
อยู่กับคำว่าเรา ฉันกลัวเงาแห่งความหวั่นไหว